นะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่รวยครับ ต่อไปสามหนึ่งครั้งจะเป็นยังไง ถูกหวยใครผมโชคดีจังสี่สองครั้งนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องชินสตูดิโอนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาพับกระดาษเสี่ยงดวงนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เราจะก็จะเขียนเลข เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเล่นตอนสุดท้ายนะครับ ถ้าใคร พับเสร็จแล้วหรือมีแล้วแต่ไม่รู้วิธีการเล่นก็ ไปดูตอนสุดท้ายได้เลยนะครับ โอเคเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกมันจะเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้าเราต้องใช้กระดาษสี่เหลี่ยมเฉยๆนะครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ วิธีทำให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเราก็ต้องใช้ไม้บรรทัด หรือใครมี มีเขาเรียกว่ากรรไกรครับ ถ้ามีก็ใช้ได้นะครับ ขั้นแรกเลยคือ ทำอย่างนี้ครับ พับเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ แล้วรีดเลย มาจากมุมได้ ทีนี้ส่วนเนี้ยครับที่มันไม่ทับกันสองชั้นดูนี่นะครับ ตัวนี้ครับ ให้เอาไม้บรรทัดทาบเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ โอเคตัวนี้ตรงนะนะครับแล้วนี้ก็ฉีกเลยนะครับ หรือใครมีกระดาษก็ตัดไปได้นะครับ ตัดมันจะสวยกว่านะครับ แต่อันนี้ผมใช้วิธีโบราณนะครับ สำหรับใครที่มีไม่มีกรรไกร นี่ครับ มันก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมตัดจัตุรัสอย่างนี้แล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราได้สี่เหลี่ยมจัตุรัสมาแล้วนะครับ เมื่อกี้ที่เราพับมันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราก็ได้ไปพับอย่างนี้ไปหนึ่งด้านแล้วนะครับ หรือถ้าใครเป็นมีเสียสี่เหลี่ยมจัตุรัสอยู่แล้วนะครับ ให้พับอย่างนี้หนึ่งข้างนะครับ แล้วก็ตามด้วยตรง ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีเส้นเลยครับ ก็ทำการทำให้มันมีเส้น โดยทำอย่างนี้ แล้วให้มันตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็รีดเลยครับ เมื่อเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ ให้เอาตรงปลายเนี่ยครับ ไปไว้ตรงกลางครับ นี่ครับ เมื่อไว้ตรงกลางเสร็จแล้วก็รีดซะเลยครับ แล้วทีนี้ก็ไปทำอันต่อไป แล้วก็ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ชึบแล้วก็รีด ตรงนี้ด้วย ทำทุกด้านเลยนะครับ แล้ว ด้านสุดท้ายครับ เรียบร้อยนะครับ และทีนี้ไปอีกด้านหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำเหมือนกันนะครับ ตรงกลางอย่างนี้ครับ ทั้งหมดเลยนะครับ อย่างนี้เลย ใกล้จะได้แล้วนะครับ นี่ครับ จะเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ ให้เรา พับเป็นอย่างนี้เพราะเมื่อกี้เราพับ เป็น กากบาทเมื่อกี้แล้วครับจำได้ไหมครับมันก็จะทำให้ทำอย่างนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ ทำอย่างนี้เพื่อที่จะ ตรงนี้ครับที่มันมีอยู่สี่อันอย่างนี้นะครับไม่ใช่อย่างนี้นะครับที่มันมี อยู่ประมาณหนึ่ง กีบอย่างเงี้ยครับมันจะมีอยู่สองอันอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไปตรงที่มันมีอยู่สี่แล้วไม่มีสักกีบอย่างนี้นะครับ แล้วอย่างนี้ก็ทำการทำขึ้นมาแล้วก็ทำให้ตรงนี้เป็นส่วนถุงมือนะครับ โอเค แล้วก็อย่างนี้ แกะออกมาเลยนะครับอย่างนี้ แล้วมือสอดเข้าไป ใช้นิ้วชี้กับโป้งทั้งสองข้าง ในการจับนะครับ นี่ไงครับได้แล้วนะครับส่วน วิธีการต่อไปว่าดูนี่สิครับมันมันว่างเปล่าครับ แต่ไม่มีตัวเลขเหมือนอันนี้ใช่ไหมครับดูนี่ครับอันนี้ยังมีคำศัพท์อยู่แล้วก็มีตัวเลขอย่างนี้นะครับ ใครจะใช้เป็น อะไรก็ได้นะครับใช้ทำเป็นบันไดลูกเต๋าแทนบันไดงูก็ได้นะครับอย่างเช่นเขียนเลขว่าเดินเท่าไหร่อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะมาสอนตัวเลขและการเขียนคำทำนายข้างในนะครับเริ่มจากการเขียนคำทำนายมันเป็นอย่างนี้แล้วเราทำอย่างนี้มันยากใช่ไหม ครับ เพราะฉะนั้นผมมีวิธีการ ทำอย่างนี้ออกมาเลยนะครับ แล้วก็เขียนว่า ไม่ ถูก หวย แล้วก็ อีกด้านหนึ่งนะครับ ถูก หวย
นี่นะครับ แล้วต่อไป จน รวย ขี้เร แล้วต่อไป ขี้เหร่ตรงข้ามกับรอใช่ไหมครับเขียนไปเลยรอ แล้วต่อไปเอาอะไรดีครับใช่เลย สอบ ได้ที่ หนึ่ง และต่อไป ตก ชั้น
ต่อไปเรามาเขียนเลขกันเถอะครับ เมื่อเขียน คำทำนายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเขียนตรงนี้ครับหนึ่งอย่างก็จะเป็นตัวเลข หนึ่งอย่างนี้นะครับ ต่อไป เป็นเลข สอง ตามด้วย สาม ตามด้วยสี่แค่นี้นะครับ แล้วต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับขี้ออกมาอย่างนี้เลย แล้วก็เปิดมาเลยนะครับ วิธีการเล่นคือ บอกตัวเลขหนึ่งถึงสี่เนี่ยครับ ให้ทำอย่างนี้กี่ครั้งก็ได้นะครับ แต่อย่าเอาเป็นหลักแสนหลักล้านก็แล้วกันครับเดี๋ยวเพื่อนเหนื่อย โอเคครับผมจะลองเอาสองสี่ครั้งดูนะครับ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่ รวยครับ ต่อไปสามหนึ่งครั้งจะเป็นยังไง ถูกหวย ใครผมโชคดีจัง สี่สองครั้งนะครับหนึ่งสอง อะไรสับได้ที่หนึ่งอันนี้ผมจำไม่ได้นะครับต่อไปหนึ่งสองครั้งหนึ่งสอง ยี่ สวยชะมัดเลยเมื่อกี้ ตัว นี้นี้นี้ทำให้ผมดีใจมากแต่อันนี้อย่างเดียวโอ้โหอยาก อยากเอามันออกไปจริงๆครับ โอเคครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับเสริมครับ อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพื่อนๆและ พี่ๆน้องๆหลายคนฝึกพับด้วยนะครับ ผม แล้วดูคลิปของผมทุกคลิปเลยนะครับ แล้วผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อผมจะเอาเงินที่ผมได้นะครับไปซื้ออะไรมาให้ท่านผู้ชมดูครับ บายครับ โอ้สนุกจังเลย